ตำบักหุ่งอีกแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินส้มตำกับยายนิวเหมือนเดิมจ้า แซ่บๆ อยู่ต่างประเทศกินแต่ตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้อง มันนั่น อยู่ไปอยู่มามันก็บ่มักอาหารฝรั่งเด้ กินแต่แนวกินบ้านเฮานี่ล่ะ โชคดีอันยายนิวอยู่เมืองใหญ่ บักหุ่งมีขายตลอดพี่น้องจ้า ตำบักหุ่งเผ็ดๆ แซ่บๆ แล้วก็อันแก้เผ็ดด้วยบลูเบอร์รี่ น้ำปั่นบลูเบอร์รี่จ้า ใส่เซเลอรี่ผักพร้อมพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า ใส่นมอันอัลมอนด์มิลค์พี่น้อง โอเคจ้า มาแซ่บๆ นำยายนิวเด้อ บ่ให้เห็นหน้าดอก ของหวานด้วยกัน บลูเบอร์รี่ปั่น แล้วก็ตำบักหุ่งจ้า แซ่บๆ ยั่วๆ กินตำบักหุ่งแซ่บๆ กับขนมเส้นนำยายนิวเด้อ กินบ่ให้เห็นหน้าคือเก่าล่ะพี่น้อง มามามาจ้า แซ่บๆ ยั่วๆ เด้อจ้าเด้อ ส้มตำขนมจีน